นึกไม่ถึงว่าจะค้นพบวิธีสยบเทวอสูรได้เร็วอย่างนี้นะ
เพลงกระบี่นี้มีแต่กระบวนท่าและเคล็ด แต่จุดอ่อนมีไหมตอนนี้ข้าก็ยังไม่รู้เหมือนกัน
ด้วยความเฉลียวฉลาดของเจ้าก็สามารถจัดการปัญหานี้ได้
คุยจบหรือยังเรามาฝึกวรยุทธ์กันเถอะ อาทิ เพลงกระบี่ที่คิดค้นดูแลแค่นี้แต่ตอนฉันมันพลิกแพลงแพรวๆมากเลย
พี่จันเจ้าพี่เห็นว่าไงคะ
เพลงกระบี่นี่อ่อนโยนไร้น้ำหนักขาดพลังแข็งแกร่งหากเอามารับมือโก้กุยเขาข้าเกรงว่ามัน
เขาว่าเพลงกระบี่นี้ก็ไม่เลวนะอยู่ที่คนใช้ว่าจะสามารถนำเอาพลังสุริยันจันทรามาใช้ได้ไหม อาทิ ความรู้ด้านวรยุทธ์ของเจ้าเลื่อมใสจริงๆ
พี่อีถังคะ บอกตรงๆเธอเพลงกระบี่นี้สยบวิชาเทวอสูรของกัวขุยได้ไหม ตัวพี่เองก็ไม่แน่ใจทำไมถึงพูดเช่นนี้ล่ะ เวลาข้าต้องการความจริงเราต้องทำทุกอย่างเพื่อบ้านเมืองและปวงประชาถึงจะถูก ไม่จำเป็นต้องปลอบให้ข้าดีใจหรอกค่ะ
คืนนี้พบกันในป่าละเมาะมีเรื่องสำคัญจะหารือโดยส่วนตัว